โอ้ยร้อยเดียว โอ้
ร้อยเดียวจ้าอย่าว่าสามร้อยเหอะ
มันฝังเอาไว้รอเราอย่างนี้เลย
ตายแน่ผู้โดยสารตายตั้งแต่ตัวแรกแล้ว วิ่งตกตรงนี้ตลอดเลย โค้งอันตราย
โค้งมรณะ อ่าอันนี้เสริมหน่อยเอาไหมเสริมไหม เอาไหมเอาไหมเร็ว วันมาวันมา
เอ้า เอาทำไมเป็นอย่างเอ้าพี่ปอง
คือทุลักทุเล เอาใหม่เอาใหม่วันมา ฐานมันแรงไปหน่อย เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง ตี โอ้ย เอ้ยต้องไปด้านนี้ลงวัน <laughs> ยังวะ
เอา
เออแม่เขาสนุกมากเลย เฮ้ยปล่อยนี่ ปล่อยข้างบนปล่อยข้างบน สวย สอง เฮ้ยสาม สี่ อ่า ฐานเริ่มอ่อนแรงแล้ว เฮ้ยได้อยู่นะเพื่อนๆนี่คือของเล่น ราคาสามร้อยบาท รู้สึกยังไงกันบ้าง ดีมากเลยสนุกใช่ไหมล่ะ เออ หมดแล้ว โค้งมรณะตรงนี้ทุกที
จือแม่เสือจะเอาลูกอื่นดูอันนี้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 
ปวดฉี่อะเธอไปฉี่ไป ไป
จับฉี่